สวัสดีครับ ผมเชนเจ้าของแฟรนไชส์สึนามิทั่งๆนะครับ วันนี้เราอยู่ Big C อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้นใต้ดินนะครับ ลูกค้าที่ลงทุนแล้วซื้อแฟรนไชส์สึนามิทั่งๆนะครับ มีจุดเด่นตรงที่ว่า 1 ซุป ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้ม เราเด็ดกว่าร้านค้าอื่นๆนะครับก่อนอื่นนะครับ วันนี้เราต้องแนะนำก่อนว่าคือเรามีซุปอะไรบ้างซุปหม่าล่าเนี่ยซุป original มันวัว แล้วก็ซุปมันพืชนะครับ ต่อมาก็คือซุปกระดูกหมู ซุปน้ำดำซุปมะเขือเทศ แล้วก็ซุปต้มยำนะครับแล้วก็ที่เด็ดที่สุดก็คือน้ำจิ้มของเรานะครับ เราขายเพียงแค่ขีดละ 29 บาทเท่านั้นครับ ใครๆก็จับต้องได้นะครับ จริงๆ คือแบรนด์สึนามิเนี่ยนะครับเหมาะที่จะเปิดในปั๊มมหาลัย หรือว่าคอนโด หรือว่าในห้างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ออกว่าจะเปิดที่ไหนไม่มีทำเล ทางแบรนด์มี support เรื่องจะหาพื้นที่ให้ด้วยนะครับ แบรนด์สึนามิเนี่ยมีซุป 6 ตัว แล้วก็ต่อมาก็คือมีวัตถุดิบหลากหลาย มีรายการอยู่ที่ประมาณ 50กว่ารายการให้เลือกนะครับ แล้วก็สดใหม่ทุกวันครับ จริง ๆ แล้วคือถ้าเกิดว่าคุณลงทุนกับแบรนด์สึนามิทั่งๆแล้วครับ เราจะมีอยู่ 3 ส่วนที่เราให้นะครับ 1 ก็คือการตกแต่งหน้าร้านไม่ว่าจะเป็นพวก artwork ป้าย แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกกรอบรูป แล้วก็เมนูต่างๆอ่ะเราจะมีตกแต่งให้นะครับที่2นะครับจะอยู่ในร้านในร้านเนี่ยคือจะมีพวกของตกแต่ง พวกกล้องวงจรปิด POS แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ไฟฟ้าต่างๆ เราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับโซนที่3ก็คือจะเป็นโซนครัว จะมีพวกหัวฟู่หรือว่าพวกเตาแก๊สไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เราเตรียมให้ครบทุกอย่างนะครับ คุณเลือกแบรนด์สึนามิคุณหายกังวลได้เลย แค่ถือกุญแจดอกเดียว คุณก็สามารถเปิดสึนามิทั่งๆได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีประสบการณ์เปิดร้านได้ไหมเปิดได้ครับ เรามีทีมงานมืออาชีพ marketing ต่างๆ เราทำให้หมดสำหรับท่านที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์นะครับได้ครบพร้อมเปิดร้านแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดต่อทุกช่องทางได้เลยนะครับ ของเราคือ 4 ขั้นตอนง่าย ๆนะครับ คีบชั่งเลือกปรุงอร่อยทุกชามเลยนะครับ อย่าลืมสึนามิทั่งๆนะครับ
อร่อยมากๆค่ะ เครื่องแน่นมากแล้วก็น้ำซุปอร่อยวัตถุดิบให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ Big C อิมพีเรียลลาดพร้าวนะคะ อย่าลืมแวะกันเข้ามาชิมเยอะๆนะคะ
อ๋ออร่อยค่ะรสชาติกลมกล่อมค่ะอยู่ที่ Big C ลาดพร้าวนะคะอิมพีเรียลลาดพร้าวค่ะลองมาชิมกันได้นะคะอร่อยมากค่ะ